สวัสดีครับ นี่คือ EP พาเที่ยว EP ที่ 2 นะครับ เราจะขึ้นม่อนล่องกันนะครับ ทางขึ้นนะครับ ลำบากนิดหน่อยนะครับ มีความเชื่อกันว่าม่อนล่องนี้ ถ้าใครขึ้นไปขอแฟนนะครับ จะได้สมหวังตามที่ขอนะครับ เราก็เลยขึ้นไปดูกันว่าวิว แล้วก็ข้างบนจะเป็นยังไงครับ เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ 500 เมตร ขึ้นไปดูกัน ทางขึ้นก็ลำบากหน่อยนะครับ จอดรถไว้ข้างล่าง จะดีที่สุดครับ แล้วก็เดินขึ้นครับ นี่ทางขึ้นครับ เราก็มาถึงแล้วอีกนิดนึงข้างบน นี่ครับ เรามาถึงแล้ว ทางขึ้น มาดูกันสิว่า วิวจะสวยแค่ไหน โอ้ย 360 ถึงแล้ว ทริปนี้ คุ้มค่ากับการขึ้นมาดูเหลือเกิน สวยมากครับ บรรยากาศ 360 องศา สำหรับทริปนี้ก็จบไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย